สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเสียบถอดแจ็ค ของไอ้ pressure นะครับ สวิตช์ pressure ว่าเราจะเสียบ ถอดออกมาทำความสะอาดยังไงนะครับ ท่านช่างเรามาดูนะครับเราทำงานอยู่นะครับ ถ้าเราถอดออกมาแล้วนี่ครับมันจะเป็นขี้เกลืออยู่บริเวณนี้นะฮะถ้าเป็นของที่มันใช้งานมานาน วิธีการถอดก็ไม่ยากครับ ให้เราหงายตัวแจ็คออกนะครับตัวแจ็คขึ้น ใช้ ของแหลมๆนิดหนึ่งก็จะเป็น หัว มัลติมิเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปมันจะมีพลาสติกล็อกอยู่นะครับ เป็นเดือยพลาสติกล็อกอยู่ ดันเข้าไปก่อนครับดันเข้าไปเพื่อจะให้ล็อกมันหลุด หลังจากนั้นเราดึงสายพร้อมกับ มัลติมิเตอร์ออกมาเลยครับ ดูนะครับ ออกมาแล้วครับเนี่ย ง่ายๆนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ แปรงหรือว่าใช้ มีดขูดก็ได้ครับ ใช้แปรง จุ่ม แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์แล้วก็ขัดนะครับ ขัดตรงนี้ ถ้าเวลาสัญญาณมันขึ้น 1E นะครับ ก็คือสวิตช์ pressure ระบบการทำงานของไฟไม่เดินทางไม่สะดวกนะครับ ขัดอย่าลืมนะครับ ดูตามสีด้วยนะครับว่ามันจะมีสีม่วง สีส้ม สีชมพูนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเสียบให้ถูกช่องนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไปอย่างเดิมครับ
กินข้าวที่ร้านกอไก่
ใส่เข้าไปครับ เห็นไหมครับอยู่แล้วครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันครับเราก็เสียบไปเหมือนเดิมเนี่ย เสียบเข้าไปมันจะมีล็อก พลาสติก ดันเข้าไปมันทะลุไอ้หลุดไปก่อนครับ แล้วก็ดึงออกมาพร้อมกันนะครับ ก็จะออกมาพร้อมกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วทำความสะอาดทุกสายทุกเส้นเลยนะครับ ทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ3ตัวเลย แล้วขอบคุณครับ